ครับคลิปนี้จะพามา ชมนะครับแล้วก็อัปเดต นะครับหลังจากผ่านไป10 วัน นะครับสำหรับต้น สำหรับการยกยอด กวักใบโพธิ์ด่างนะครับมาพามาดู นี่ครับตัวนี้ต่อนะใช่ต่อไหมต่อ นะครับตัวนี้นะเห็นไหม10 วันผ่านไป เริ่มแตกแล้วนี่ครับ กำลังแตกยอด นะครับ ตอนนี้นะกำลังแตกยอดนะผ่านไป ผม ยกยอดวันที่26นะครับวันนี้วันที่5 26พฤศจิกาวันนี้วันที่5ธันวา ก็มา10 วันนะครับ ก็นี่อัปเดตให้ดูอันนี้อบใส่กล่องพลาสติกนะครับดู ใส่กล่องพลาสติกแล้วก็ปิดฝา นะครับกับบอนสีไปในกันด้วยกันเลย นะครับ ใครไม่มีกล่อง ก็ใช้ถุงพลาสติกนะฮะ มัดปากเอาหาซื้อถุงพลาสติกใหญ่ๆนะครับที่เขาใส่ถุงผ้าห่มอะประมาณนั้น นะครับตัวนี้แตกแล้วนะผ่านไป10 วัน นะครับอีกสัก 4-5 วันน่าจะแทงยอด ใบแรกน่าจะมานะเนาะอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็โดยเฉลี่ยแล้วก็มันก็ใช้เวลาประมาณ15 วันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวชิ้น ตัวนี้ตัวต่อ เนี่ย ชิ้นมันเดี๋ยวเราไปดูชิ้นผ่า นี่ครับชิ้นผ่า มีทั้งหมด2ชิ้นเนาะ นี่ครับจะมี2ชิ้น ตัวนี้ชิ้นแรกเห็นไหมครับ มองเข้าไปข้างใน ผมจะใส่ เนี่ยทำที่26ผมจะใส่แก้วกาแฟปิดฝา เห็นไหมมันเริ่มมีรากแล้ว อันนี้ชิ้นแรกอันนี้ชิ้นที่2ดู ยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวอะไร น่าจะอยู่ข้างล่างมั้งเนาะแต่ชิ้นเมื่อกี้นี่ นะครับ ชิ้นเมื่อสักครู่ นี่ ครับ มีรากแตกออกมาแล้ว นะ 2-3 ราก นะฮะ ถ้าไม่เน่ายังไงก็น่าจะแตกยอดแน่นอน2ชิ้นนี้ นะครับ อันนี้เป็นชิ้นผ่าที่ตัดออก นะครับจากข้อเขา นะ เดี๋ยวพาไปดู ยอดบ้าง ยอดอยู่ในกล่องครับผม นี่ แล้วก็ไม่มีใบไหนเสียนะ ก็แสดงว่าน่าจะเริ่มแตกยอดแล้วเริ่มแตกรากแล้วนะครับ นะก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านไป10 วัน ครับสำหรับการทำการ ผ่า ชิ้นแล้วก็ ยกยอดนะครับเจ้ากวักใบโพธิ์ด่างเนาะ ก็ เดี๋ยวรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งรอบที่3นะครับให้ผ่านไปสัก กี่วันนะ15 วันหรือประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วกันนะถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า ผ่านไป1 เดือนนะมันจะแตกยอดได้ขนาดไหน นะครับโอเคคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับผม